ลูกค้าลงทุนมาให้ ทั้งเครื่องมือทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะใช้ไม่ได้ขาดรุ่งกับโอไว้ผมทำอย่างเดียว รายละเอียดทีเด็ด สวิตช์เป็นระบบออโต้ครับ เอาเพลงลงเครื่องทำงานยกเพลงขึ้นเครื่องดับ ซึ่งกับตัวโครงตัวล่างนี่ติดมอเตอร์เป็นสเตนเลสฝาปิดข้างเป็นสเตนเลสปิดบนสเตนเลสโครงด้านหน้า เหล็กจุบซิง ก็จุดก็มีว่าตั้งไม้บัดซึ่งกับ ความปลอดภัย นี่ครับสายไฟ เดินจากในของมันนะอันนี้ปลั๊กเสียบปลั๊กอย่างเดียวที่เหลือ ประมาณออโต้มาแล้วออโต้เลย ซึ่งมาเลยตั้งนิ่งไม่นิ่งนี่นะนี่ปลั๊กเสียบอยู่นะ เอาเพลงลง ประมาณ มาเลยตั้งนิ่งไม่นิ่งมาเลยนี่ ไม่มีบัตรนะผมบอย เลยนะยกเพลงขึ้น เครื่องดับ เอาลง ผมบอย น้ำข้างๆก็ไม่จุดนะผมบอย เลยไม่มีจุด ของแท้ผมบอกเลยผมนะครับ รายละเอียดที่ นี่ตัวนี้เป็นวาล์วปล่อยน้ำทิ้ง ตัวนี้เป็นอ่างรับน้ำล้นที่ว่าออกจากอ่างเพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นลงเครื่องซึ่งตัวนี้โถ ลูกกายปลาไปถุ่มในกับเราก็ นี่ กับผู้ปล่อยน้ำนี่ทิ้งแล้วก็เซตตัวนี้ full option option เต็มผมบอกเลย ของไหนตุนของไหนตุน โอเคแล้วก็เช้าผมเก็บรายละเอียดก่อนจะมารีวิวไม่ให้เลยเที่ยง